ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เรื่องแมวกว่า100ตัว ที่ไปเจออยู่ที่บ้านสามหลังย่านรังสิตปทุมธานีเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปค้นพบข้อมูลบางอย่างมาว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือว่าการต้มตุ๋นหรือว่าการโกงเงินบางอย่างหรือเปล่าติดตามรายละเอียดกันหน่อยนะฮะเราไปดูกรณีแมวกว่า100กว่าตัวนี่ครับถูกคนเลี้ยงเนี่ยขังทิ้งไว้ในบ้านทาวน์เฮาส์รวม3หลังด้วยกัน ในซอยรังสิตนครนายก 60 นะครับพื้นที่ธัญบุรีปทุมธานีก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านต่อมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อาสาองค์กรมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะฮะเข้าไปช่วยเหลือขนย้ายแมว115ตัว
อื้อฮือ
มีหมาอีก 3ตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์อันนี้คือความคืบหน้าเนี่ยนะครับล่าสุดนางสาวแสงเดือนชัยเลิศครับเป็นประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่พาบรรดาน้องๆไปรักษาเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าว
ครับ
ผ่านทางโทรศัพท์แบบนี้ครับเธอเชื่อว่านี่อาจจะเป็นขบวนการฟอกเงินแมวเขาบอกแบบนี้นะ
อืม
เพราะว่าจากการพูดคุยกับคุณยายวัย 82 ปีที่เป็นเจ้าของบ้านอีกหลังหนึ่งนะคือหลังที่
ครับ
1 กับหลังที่2เนี่ยนะครับไม่น่าจะมีความสามารถในการจัดหากรงแมวได้
อืม
อีกทั้งคุณยายเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าแมวบางส่วนนั้นมีคนนำมาฝากเลี้ยงให้เงินตอบแทนครั้งหนึ่งคือ500 บาทมั่นใจว่าขบวนการนี้น่าจะมีมิจฉาชีพครับไปเก็บแมวมาเลี้ยงเพื่อนำมาโพสต์ทางโซเชียล Facebook แล้วขอเปิดรับบริจาคเงินจากคนรักแมว แต่หลังจากนั้นกระแสตอบรับมันเบาบางลง หรือไม่ก็ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด
อ๋อเงินก็เลยไม่เข้า
-19 คือไม่ได้รักแมวอ่ะ
เงินไม่พอเออ
ใช่ ไม่ได้รักแมวทำเป็นไปเอาแมวข้างถนนสภาพแย่ๆมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเปิดรับบริจาคหน่อยนะ
อ
เออ
พอการรับบริจาคมันหยุดปั๊บแมวก็คือ
า
ไม่ใช่ปัญหาของเขาอีกต่อไป
ก็เลยทิ้งเลยอย่างงั้น
หมดประโยชน์ทิ้งเลยฮะ
โอ้โฮ
ฉวยโอกาสจากความเป็นคนรักสัตว์ของคุณยาย
ครับ
นำแมวมาเลี้ยงแล้วก็ให้เงินตอบแทนครั้งหนึ่งเนี่ย500 บาทแต่ด้วยความที่คุณยายแก่มากครับดูแลแมวไม่ได้กลายเป็นปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบขยายผลหาต้นตอครับ
แล้วมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่นอนค่ะเรื่องนี้จากการดูแล้วนะ คุณยายไม่มีทางค่ะว่าที่จะเอาไปจัดการเรื่องกงเรื่องอะไรแต่มีคนเอามาไว้เอามาฝากในบ้านนะคะแล้วก็ให้เงินคุณยายจากที่คุณยายพูดว่าให้เงินครั้งละ500 บาท มันมีกระบวนการฟอกแมวอยู่นะคะจริงๆแล้วก็เป็นการหากินโดยการหากินจากคนรักสัตว์นะคะคือทางเราอยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐนะทำการสอบสวนแล้วก็จับคนที่ระดมทุนเรียอะไรเอาแมวนะคะ
ทีนี้สำหรับแมว 115 ตัวนะคะ กับสุนัขอีก 3 ตัวที่ช่วยออกมาได้แล้วเนี่ยตอนนี้ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลสัตว์พบว่าส่วนใหญ่แมวมีอาการอ่อนเพลียอิดโรยเป็นโรคแห้งน้ำจากการขาดน้ำเป็นเวลานานแถมป่วยเป็นโรคผิวหนังมีเห็บหมัดไรแทบทุกตัวเลยนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะจะมีการขนย้ายแมวทั้งหมดไปดูแลที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเขาได้เตรียมพื้นที่ดูแลแมวเอาไว้แล้วแต่บางส่วนก็อาจจะต้องหาคนใจดีนะช่วยเอาแมวไปดูแลด้วยซึ่งเดี๋ยวทางมูลนิธิจะพิจารณาคัดกรองต่อไปทีนี้สำหรับเรื่องของขบวนการ
อืม อืม
แก๊งมิจฉาชีพก็ว่าได้นะคะที่ถูกเปิดเผยในครั้งนี้ทีมข่าวสอบถามนายกเทศมนตรีนครรังสิตค่ะคือร้อยตำรวจเอกตรีลุปทูปกระจ่างบอกว่าไม่เคยทราบข้อมูลนี้มาก่อนเลยเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเพิ่งพบเคสแบบนี้ว่าแมวถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ในพื้นที่ก็เดี๋ยวยังไงจะตรวจสอบหาข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
ครับ อืม
โอ้ยถ้าอย่างนี้ต้องตรวจสอบอีกทีนะครับ เพราะว่านี่ผมก็เพิ่งทราบเลย ว่าถ้าเป็นกระบวนการนี้เราก็ต้องตรวจสอบกันอีกให้ลึกมากกว่านี้นะครับ เพราะในเบื้องต้นเราได้รับการร้องเรียนในเรื่องของแค่จากประชาชนรอบข้างนะครับ ที่เดือดร้อนในเรื่องตรงนี้ ถ้าเกิดเหตุมันเกิดอย่างนั้นจริงๆ อาจจะเกี่ยวโยงไปพื้นที่อื่นได้ ผมเองในส่วนตัวผมก็เพิ่งมารับตำแหน่งนะครับ เราก็เพิ่งเคยเจอการที่เลี้ยงแล้วก็มีกักนะฮะแมวไว้ขนาดนี้ฮะโอ้โหถ้าอย่างนี้ต้องตรวจ
ส่วนที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเคยร้องเรียนไปที่เทศบาลแล้วหลายครั้งเนี่ยนะฮะทางร้อยตำรวจตรีขอไปครับร้อยตำรวจเอกตรีลุปเนี่ยก็ชี้แจงบอกว่าทีมเทศบาลชุดเดิมก็เคยเจรจากับเจ้าของบ้านทั้ง3หลังแล้วตอนแรกเขาก็ยินยอมให้ขนย้ายแมวได้นะฮะแต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จะเข้าไปย้ายจริงๆเจ้าของบ้านเขาเปลี่ยนใจไงเขาไม่ยอม
อืม
อืม
พอไม่ยอมก็จบฮะเจ้าหน้าที่จับไม่ได้เจ้าหน้าที่ถ้าจับก็ผิดกฎหมายเอง
ครับ
อย่างไรก็ตามตอนนี้ติดต่อเจ้าของบ้านหลังที่3ได้แล้วนะครับแล้วเขาก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาขนย้ายแมวที่เหลือแล้วก็เก็บขยะทั้งหมดออกจากบ้านครับ
อืม
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ